มนต์ดำคำสาปอาถรรพ์ไม่เคยส่งผลดีต่อใครไม่ว่าจะเป็นผู้ที่โดนสาปส่งหรือผู้ที่สรรสร้างมันขึ้นมาสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Drag Me to Hell กระชากลงหลุมหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram ไม่รอช้าเรามาเปิดเรื่องกันที่คฤหาสน์ของซาดีนาวันนั้นมีครอบครัวหนึ่งมาขอให้เธอช่วยเหลือเนื่องจากลูกชายของเขามีอาการประหลาดซึ่งซาดีนาถามไถ่ว่าเด็กคนนี้ไปทำอะไรมาและสอรู้มาว่าเด็กน้อยไปขโมยของของพวกยิปซีพ่อแม่เอาของไปคืนแล้วแต่พวกนั้นไม่รับของคืนและเมื่อได้สัมผัสซาบีนาก็พอรู้ว่าวัตถุนี้คือสิ่งที่โดนต้องสาปเธอเลยต้องหาทางช่วยเด็กน้อยให้รวดเร็วที่สุดเนื่องจากอาถรรพ์มันช่างแรงกล้าเธอเลยรีบเร่งทำพิธีเพื่อไล่คำสาปในจังหวะนั้นรอบตัวบ้านก็มีเงาตะคุ่มที่พร้อมจะบุกเข้ามาแต่แล้วสิ่งที่เลวร้ายมากกว่าก็ได้ปรากฏลมปริศนาโหมกระหน่ำเข้ามาในบ้านอย่างไม่ทราบสาเหตุแต่ลมนั้นมันแฝงไปด้วยสิ่งที่ชั่วร้ายตัวตนที่ไม่มีใครมองเห็นได้ฟาดฟันพวกเขาจนพ่อและแม่ของเด็กรวมถึงตัวซาบีน่าเองกระเด็นกระดอนปลิวไปตามลมและและเด็กน้อยก็เกิดความกลัวเนื่องจากเด็กน้อยได้ยินเสียงที่มากับสายลมเขาได้วิ่งหนีโดยไม่ทันมองทางและนั่นทำให้เขาตกลงมาจากชั้นสองกระแทกลงพื้นและสิ่งที่เลวร้ายที่สุดซาบีน่าได้มองเห็นว่าพื้นบ้านของเธอมีรอยแตกแยกและแล้วเด็กน้อยก็ถูกลากลงหลุมนรกอเวจีด้วยเงื้อมือของปีศาจในวันนั้นซาบีน่าได้ปฏิญาณตนว่าเราต้องเจอกันอีกแน่สักวันหนึ่งเพื่อแก้ไขในสิ่งที่เธอทำไม่สำเร็จนับแต่วันนั้นเวลาก็ล่วงเลยมาถึงหลายปีตัดภาพมาที่อีกมุมหนึ่งกับสาวพนักงานแบงค์นามว่าคริสตินเธอเป็นฝ่ายสินเชื่อและสิ่งที่เธอคาดหวังในที่ทำงานคือเก้าอี้ที่ยังว่างในตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการและความฝันนั้นคงได้อีกไม่นานเนื่องจากเธอเป็นตัวเต็งในรายชื่อที่จะได้รับคัดเลือกซึ่งเธอก็ต้องรีบทำคะแนนกับแจ็คหัวหน้าของเธอเลยไปถามไทยว่าสินเชื่อบริษัทใหญ่จะอนุมัติได้หรือยังหัวหน้าก็ตอบว่าไปจัดการเรื่องข้อเสนอให้มันชัดเจนก่อนถ้าทำได้จะเป็นการดีมากและคริสก็ได้ถามไทยเรื่องตำแหน่งรองผู้จัดการแจ็คผู้เป็นหัวหน้าก็ตอบว่าตอนนี้เธอมีคู่แข่งแล้วนะนั่นก็คือสตูพนักงานที่เพิ่งย้ายมาใหม่ดูเหมือนจะไฟแรงประสบการณ์ก็โชคโชนแต่ปัญหาคือสตูเลียแข้งเลียขาเก่งนี่สิคริสเลยต้องขยันมากขึ้นถ้าอยากได้ตำแหน่งนี้ในช่วงพักเที่ยงวันนั้นหัวหน้าก็ได้ฝากเธอซื้อข้าวสตูเองก็เอ่ยปากว่าเอาแบบเดียวกันนะซึ่งในช่วงพักเที่ยงคริสก็ได้มาหาคาเลนแฟนหนุ่มของเขาที่รักใคร่กันมานานและนัดแนะกันว่าจะไปดินเนอร์พบปะครอบครัวของคาเลนและวันนั้นเองคริสก็ได้มอบของขวัญให้กับคาเลนนั่นก็คือเหรียญสลึงในปี หนึ่งเก้าสองแปด ซึ่งมันหายากมากเธอรู้ว่าแฟนชอบเลยเอามาให้ในใจคริสรู้ดีว่าคาเรนรักเธอมากแค่ไหนแต่แม่ของคาเรนนี่สิเป็นตัวปัญหาเนื่องจากแม่ไม่ชอบภูมิฐานของเธอที่เกิดในไร่เป็นแค่ชาวสวนเครดิตอาจจะไม่ดีมากนักแต่มันรักไปแล้วให้ทำไงได้ล่ะชีวิตมันก็ต้องสู้สิเรื่องความรักก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เคร่งเครียดไม่ต่างอะไรกับงานเนื่องจากศัตรูเอาอกเอาใจแจ็คผู้เป็นหัวหน้าเป็นอย่างมากถึงขั้นเอาบัตรฟุตบอลรอบชิงมาให้ศัตรูอ้างว่าตัวเองไม่ว่างเลยยอมสละให้หัวหน้าไปเชียร์เชลซีแทนพอรู้ว่าหัวหน้าเป็นเด็กสิงโตน้ำเงินครามในขณะนั้นก็มีป้าคนหนึ่งมายื่นเอกสารกับเธอเธอนามว่าคุณนายกานัสมาแจ้งว่ารถและบ้านของเธอถูกยึดไปซึ่งมันก็เป็นไปตามนโยบายของธนาคารป้าแกกู้แล้วไม่จ่ายก็ต้องเอาของที่ค้ำประกันไปแต่ด้วยความเอ็นดูคริสสงสารป้าแกเป็นอย่างมากเลยไปต่อรองกับแจ็คว่าพอช่วยอะไรได้ไหมแจ็คก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะช่วยป้ากฎก็คือกฎถึงแม้คริสจะอยากช่วยป้ายังไงแต่ตอนนี้เธอต้องทำแต้มให้หัวหน้าเห็นเลยปฏิเสธคุณป้าไปทั้งที่ในใจก็รู้ว่ามีวิธีช่วยเหลือนั่นทำให้ป้าถึงกับขอร้องอ้อนวอนป้าแกน่าสงสารได้แต่ร่ำไห้พร้อมกับผ้าเช็ดหน้าป้าแกเลยลงทุนขอร้องอ้อนวอนคริสตินทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้นั่นทำให้คริสตินหวาดกลัวเลยแจ้งรปภให้มาจับป้าป้าดึงหน้าเศร้าป้าที่น่าสงสารเหลือบมองไปรอบข้างสายตาคนจ้องมองด้วยความเหยียดหยามมองว่าเธอเป็นตัวประหลาดน่าสมเพชป้าเองจ้องมองมาที่คริสและเอ่ยปากพูดไปว่าเธอเหยียดหยามฉันฉันคุกเข่าอ้อนวอนเธอด้วยชื่อของฉันตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยขอร้องใครแต่เธอกลับไม่รับคำร้องเธอเหยียบหยามศักดิ์ศรีฉันมากเกินไปและป้าแกก็พุ่งเข้ามาพร้อมจะทำร้ายคริสเตียนโชคดีที่มีรปภคอยขัดขวางเอาไว้ทำให้คริสเตียนรอดมาได้อย่างปลอดภัยซึ่งหัวหน้าก็กล่าวชื่นชมคริสว่าทำได้ดีมากเธอทำถูกแล้วแต่ในใจคริสยังคิดว่าเธอทำเกินเหตุจริงๆป้าแกดูโกรธเคืองมากเมื่อถึงช่วงเลิกงานเจ้านายก็บอกให้คริสไปจัดการเอกสารที่เหลือรู้ไหมว่าตำแหน่งรองผู้จัดการตอนนี้เธอเป็นตัวเต็งเลยล่ะซึ่งคำพูดนั้นศัตรูก็แอบฟังอยู่ด้วยคริสเลยรีบเก็บของจะได้กลับไปทำงานที่บ้านเพื่อทำคะแนนต่อแต่ทว่าณลานจอดรถเธอสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างสยิวแถมเบื้องหน้ายังมีรถของป้าจอดอยู่เธอรู้สึกเหมือนโดนสะกดรอยตามเลยรีบขึ้นมาบนรถจังหวะนั้นเองผ้าเช็ดหน้าของป้าก็ได้ปิดปลิวลอยมาตามลมมันค่อยๆเข้ามาใกล้ๆมากระแทกกระจกรถเธอและลอยหายไปคริสที่มองตามหามันก็ได้เจอกับอีป้าที่ดักรอเธอเอาไว้แล้วอีป้าได้ดึงหัวเธอฉีกกระชากและพูดภาษาบางอย่างที่คริสไม่เข้าใจ คริสได้ตะเกียกตะกายหาอาวุธในการต่อสู้ ซึ่งมือของเธอได้คว้าแม็กที่วางอยู่ข้างๆเลยใช้มันฟาดไปที่หน้าผากของป้า ยิงแม็กใส่แม่ง แต่ป้าแกช่างอึดถึกทน โดนไปสองดอกยังไม่สะเทือน และพยายามคว้าตั้งหูของคริสต่อคริสเลยฟาดไปที่ตาของป้าทำให้อีป้าถึงกับร้องโอดโอย แต่นั่นยังไม่จบป้าได้ดึงผมของคริสไปด้านหลัง เธอเลยเหยียบคันเร่ง เพื่อสร้างจังหวะในการตอบโต้ ซึ่งไม่ทันสังเกตว่ารถอยู่เกียร์ถอยหลังทำให้รถค่อยๆไหลไปด้วยความเร็ว ไปพุ่งชนกับรถคันอื่น ซึ่งแรงกระแทกทำให้ผมของคริสหลุด เนื่องจากป้าแกไม่ยอมปล่อย และคริสก็ได้ฟันศอกใส่หน้าป้า แต่ป้าแกไม่สะทกสะท้านเลย เลยคว้าคอคริสล็อกคอเอาไว้ ในจังหวะที่เธอกำลังจะสิ้นลมหายใจ คริสใช้มือขวา คว้าคันเร่ง สับเกียร์เดินหน้า และเหยียบสุดตีนทำให้รถพุ่งไปด้านหน้าด้วยความเร็ว คริสดึงสติคว้า safety belt เพื่อล็อกร่างตัวเอง ก่อนจะปล่อยให้รถพุ่งชนด้วยความรุนแรง นั่นทำให้อีป้าแกได้รับแรงกระแทก เนื่องจากไม่รัดเข็มขัด ส่งผลให้ป้าแกถึงกับฟันหัก แต่ทั้งปากล้วนแล้วแต่เป็นฟันปลอม ป้าแกยังไม่เลิกราวี ลุกขึ้นมากัดคางของคริส โชคดีที่ป้าแกไม่มีฟันทำให้ไม่อาจสร้าง damage ให้คริสได้ ป้าแกเลยคว้าฟันปลอมขึ้นมา จังหวะนั้นเองคริสก็ได้คลำหาอาวุธ ซึ่งสิ่งที่เธอหยิบได้คือไม้บรรทัดเหล็กเลยใช้มันแทงเข้าไปที่คอของป้า ป้าแกดูเหมือนจะสิ้นฤทธิ์แต่เปล่าเลย ป้ากลับใช้ลำคอคายบรรทัดเหล็กโดยแรงดันที่รุนแรงโพยพุ่งใส่คริส แต่คริสก็หลบได้ในชั่วพริบตา และใช้เสี้ยววินาทีนั้นถีบคุณป้าลงไปจากรถ และรีบล็อกประตูทำให้คุณป้าไม่สามารถบุกเข้ามาได้ คุณป้าได้เลือนหายไปในความมืด คริสเข้าใจว่าตนเองปลอดภัย แต่เปล่าเลย ป้าแกกลับมา พร้อมกับแท่งอิฐฟาดใส่กระจกดังเปรี้ยง เพื่อเปิดทางมาทำร้ายคริสอีกครั้ง คริสคงไม่มีวิธีการในการตอบโต้ เลยใช้แค่มือซ้ายปัดป้องใบหน้าตัวเองเอาไว้ แต่ป้าแกกลับคว้าแค่เม็ดกระดุมจากเสื้อโค้ทของเธอ ชูเจ้าเม็ดกระดุมเหนือหัว และท่องคาถาอาโซริไซตันเบริชา ทันทีที่ป้าแกท่องจบคริสรู้สึกเหมือนตกอยู่ในภวังค์สายตาเริ่มพล่ามัว และป้าแกก็มาอำลาเธอ โดยคำพูดที่ว่าไม่ช้าแกจะต้องเป็นฝ่ายขอร้องอ้อนวอนฉัน คริสรู้สึกตัวขึ้นมาอีกที ก็มีตำรวจรายล้อม และคาเลนที่มาช่วยเหลือเหมือนเหตุการณ์เมื่อกี้เปรียบดังความฝัน แต่เธอมีร่องรอยโดนทำร้าย รถก็พังไม่เป็นท่า คาเลนเลยอาสาไปส่งคริสที่บ้าน แต่ก่อนที่จะกลับบ้าน สายตาของคริสสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาด ที่มาพร้อมลมปริศนาที่พัดเปลิวมา เธอได้ยินเสียงบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ อย่างกับต้องมนตรา ก่อนที่ไฟนีออนจะแทรกซ้อนเข้ามาในในตา มันช่างจ้าสาเหลือเกิน นั่นคือป้ายไฟให้คำปรึกษาด้านไสยศาสตร์เพื่อความสบายใจ คริสเลยอยากทำนายดวงชะตา ถึงแม้แฟนหนุ่มจะไม่เชื่อเรื่องนี้ แต่คริสก็อยากทำสักนิดสักหน่อยก็ยังดี และในนั้นเธอก็ได้เจอกับรอนจิตสัมผัสผู้อย่างรู้อนาคต และร่วงรู้ทุกจักรวาลและมิติกาลโลก รอนได้เริ่มทำนายโดยการสัมผัสมือคริส สิ่งแรกที่เขาเดาคือคริสทำงานเกี่ยวกับการเงิน และคุณทำของหาย ไม่ใช่สิ คุณโดนแย่งชิงมันไป ซึ่งนั่นก็คือกระดุมและคริสก็นึกขึ้นได้ว่ายายป้าเป็นคนทำหลุดและรอมก็ได้รวบรวมสมาธิจ้องมองเข้ามาในตาของคริสและทำให้เขาเจอสิ่งที่หวาดกลัวและไม่อยากทำนายอีกต่อไปเลยขอให้คริสกลับบ้านไปผมจะคืนเงินที่คุณให้มารอมมีท่าทีประหลาดจนคริสต้องไต่ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นบอกฉันมาฉันจะได้รู้รอมเลยถามว่าก่อนหน้านี้ไปทำอะไรมาเคยพูดหมิ่นคนตายระหว่างไปสุสานไหมเคยเล่นผีถ้วยแก้วกับคนที่เกี่ยวข้องกับวิชามนต์ดำหรือเปล่าซึ่งคริสก็ตอบว่าไม่เธอไม่ใช่พวกที่นิยมชมชอบแบบนั้นซึ่งนั่นทำให้รอมพอสรุปได้ว่าคริสโดนสาปซึ่งคำกล่าวนั้นทำให้คริสหวั่นใจถึงแม้แฟนหนุ่มจะพยายามอธิบายว่ามันเป็นเรื่องลวงโลกแต่คริสก็ยังไม่สบายใจอยู่ดีข้ามคืนนั้นถึงแม้ว่าคริสจะต้องเจอกับเรื่องเลวร้ายในวันนี้กลับบ้านมาก็ยังคงต้องทำงานพร้อมกับเจ้าแมวน้อยที่เธอเลี้ยงในจังหวะนั้นเองคริสก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังออกมาจากนอกบ้านทำให้เธอเริ่มสั่นระรัวและหวาดกลัวเมื่อเปิดไปดูมันก็เป็นแค่ประตูรั้วที่โดนแรงลมนะไม่มีอะไรมากหรอกคริสกลับเข้ามาในบ้านอีกครั้งแต่แล้วจู่ๆลมมหาศาลที่โหมกระหน่ำเข้ามาในทั่วทิศรอบด้านทำให้ข้าวของกระจัดกระจายไปหมดไฟในบ้านก็เริ่มติดติดดับดับจนสุดท้ายความมืดก็ได้มาเยือนคริสได้คว้าไฟฉายและหาต้นเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นและสิ่งที่ได้เห็นคือเงาขนาดใหญ่เปรียบดังมนุษย์ที่มีเขาโผยพุ่งใส่หน้าเธอและโดนกระแทกอย่างรุนแรงคริสพยายามพยุงร่างที่เจ็บปวดตั้งสติและโทรตามแฟนหนุ่มมาซึ่งแฟนหนุ่มก็คิดว่าอาจจะมีคนลักลอบเข้าบ้านหลังนี้แต่คริสยืนยันว่าสิ่งนั้นไม่ใช่คนเชื่อสิคาเลนไม่มีใครเข้ามาในบ้านหลังนี้ยกเว้นมันแฟนหนุ่มไม่เชื่อในคริสพูดคริสเองก็ไม่ไหวจะอธิบายเลยเอออตามแฟนละกันและขอให้แฟนนอนด้วยในค่ำคืนนี้เพราะเธอหวั่นเกรงว่ามันจะหวนกลับมาอีกครั้งในยามที่เธอหลับไหลหารู้ไหมว่ามีเจ้าแมลงวันตัวหนึ่งมาตอมไต่ใบหน้าของเธอและสิ่งที่มันทำคือเข้าไปในโพรงจมูกคริสสะดุ้งตื่นเหมือนมีอะไรอยู่ในลำคอเธอไอจนแทบจะสำลักเลยปลุกแฟนเพื่อมาช่วยเหลือแต่คนที่นอนเคียงข้างกลับไม่ใช่ชายหนุ่มนั่นคืออีป้าแก่ชราที่ตามมารังควานเธอมันทำร้ายเธออีกครั้งซึ่งคริสไม่ยอมใครง่ายๆอยู่แล้วเลยต่อสู้กับมันและสิ่งที่ป้าแกทำคือคายเศษสวะออกมาจากปากเต็มไปด้วยหนอนที่ยั้วเยี้ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวและน่าสะอิดสะเอียนแต่โชคยังดีที่ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเพียงแค่ความฝันที่เลวร้ายแฟนหนุ่มเลยโอเอเธอไม่เป็นไรนะฝันร้ายจะกลายเป็นดีแต่คริสกลับรู้สึกขมุกขมัวที่ท้องเหมือนมีอะไรประหลาดประหลาดเข้าไปถึงแม้จะมาในที่ทำงานเธอก็ยังสัมผัสได้ว่ามีเสียงกระพือปีกดังอยู่ในร่างกายแต่ยังไม่จบยังมีศัตรูมาราวีมาขอวิชาจากเธอถ้าเธอไม่สอนศัตรูจะไปฟ้องนายทำให้เธอต้องกลั้นใจฝืนทนสอนคู่แข่งที่รู้ทั้งรู้ว่าจะมาแว้งกัดเธอทีหลังระหว่างที่ให้วิชาศัตรูก็ได้เคาะโต๊ะเป็นจังหวะเหมือนที่อีป้าเวนเคยทำทำให้เธอนึกภาพว่ามือนั้นเป็นมือของอีป้าที่เธอรังเกียจมันดังซ้ำไปซ้ำมาก็กวนประสาทจนคริสทนไม่ไหว ตะโกนขึ้นมาว่าหยุดเคาะโต๊ะได้แล้ว ซึ่งการกระทำนั้นทำให้เพื่อนร่วมงานและลูกค้าหลายคนจ้องมองเธอไม่รู้ว่าเธอเป็นอะไรและแล้วเหตุการณ์ประหลาดคริสมีเลือดกำเดาไหลแต่มันก็ไม่ใช่เลือดน้อยๆมันโผยพุ่งออกมาแถมเลือดนั้นทำให้สูทของหัวหน้าเลอะอีกด้วยคริสเลยขอตัวก่อนวันนี้ขอลาละกันแต่แทนที่เธอจะไปหาหมอคริสกลับไปที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งนั่นเป็นบ้านของยายแก่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดและได้เจอกับลูกสาวของป้าคริสได้บอกวัตถุประสงค์ว่าเธอมาเพื่อจะช่วยเหลือเธอพอมีวิธีที่ทำให้ป้าได้บ้านและรถคืนซึ่งลูกสาวก็บอกให้คริสเข้ามาเมื่อเข้าไปในบ้านบรรยากาศรอบข้างมันทำให้เธอตกใจเนื่องจากในบ้านมีผู้คนมากมายและคริสก็ต้องผงะเมื่อได้รับรู้ว่านี่คืองานศพของป้าแกหรือว่าสิ่งที่เธอเห็นเมื่อคืนอาจจะเป็นวิญญาณจริงๆเธอไม่ทันตั้งตัวได้ได้เดินถอยหลังทำให้ไปสะดุดเข้าและหกล้มทับศพอีป้าแกแถมเคาะซ้ำกรรมซัดโต๊ะที่วางศพดันหักทำให้ศพป้ามาทับร่างเธอแถมยังคายน้ำหนองใส่ปากเธออีกมันช่างน่าสะอิดสะเอียนจนคริสไม่อยากอยู่ต่ออยู่ไปก็คุยกับคนตายไม่ได้เลยมาถามรอสหมอดูว่าเธอกำลังเผชิญกับอะไรอยู่ซึ่งรอสก็อธิบายว่าสิ่งที่ตามรังควานเธออยู่นั่นคือลาเมียหรือแพะดำเป็นคำสาปของชาวยิปซีมันชั่วร้ายสุดๆในสามวันแรกลาเมียจะปรากฏในร่างวิญญาณพยายามก่อกวนผู้ที่ถูกสาปและหลังจากนั้นมันจะมาฆ่าชีวิตเธอลากวิญญาณเธอสู่ขุมนรกซึ่งวัตถุต้องสาปที่ว่านั่นก็คือเม็ดกระดุมที่อีป้าแกได้ลงคำสาปเอาไว้รอบได้เสนอวิธีง่ายสุดที่จะทำการสงบศึกกับวิญญาณนั่นก็คือการบูชายัญสังเวยชีวิตน้อยๆอาทิเช่นเป็ดไก่หรือแพะก็ได้ซึ่งมันขัดต่อความคิดของคริสเธอเป็นมังสวิรัติเธอไม่กินเนื้อสัตว์ทุกชนิดและเธอไม่คิดที่จะฆ่าชีวิตใครอีกด้วยรอบเลยเตือนว่าสิ่งที่เธอทำมันคุ้มค่าที่จะขัดต่อความคิดตนรอบได้มอบหนังสือหนึ่งให้คริสไปศึกษาเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการบูชายัญซึ่งเธอก็ได้เอาหนังสือนั้นมาอ่านที่บ้านด้วยความตั้งใจในขณะนั้นลาเมียก็ได้มาเยือนที่บ้านของเธอในร่างเงาที่มีพละกำลังมหาศาลทุกครั้งที่ปรากฏมันจะมาพร้อมกับสายลมและสายลมที่โชกกระหน่ำทำให้ร่างกายของหญิงสาวตัวน้อยลอยละลิ้วกระแทกไปมาจนบาดเจ็บสาหัสท้ายที่สุดคริสได้ลุกขึ้นมาต่อสู้เธอคว้ามีดที่ห้องครัวและก็ทำสิ่งที่ไม่อาจคาดคิดนั่นก็คือทำการบูชายัญเจ้าแมวตัวน้อยที่เธอกำลังเลี้ยงอยู่เธอคิดว่าการบูชายัญนี้อาจจะสำเร็จผลเลยใช้ชีวิตอย่างสบายใจเฉิบไปดินเนอร์พร้อมกับครอบครัวแฟนแต่งตัวให้ดีที่สุดแถมยังทำเค้กให้แม่แฟนอีกด้วยถึงแม้เธอจะทำตัว perfect มากแค่ไหนแม่แฟนก็ดูเหมือนจะ anti เธอเพราะคิดว่าเธอเป็นเด็กสาวชาวไร่ที่จะมาเกาะลูกชายเขากินแต่ด้วยความจริงใจ และความกล้าในการสนทนาแม่ของคริสเปิดใจรับฟังเธอและยอมกินเค้กที่เธอทำมาให้ทุกอย่างกำลังเป็นไปอย่างราบรื่นแต่แล้วเมื่อทุกคนตัดเค้กมากินคริสกลับรู้สึกประหลาดเนื่องจากเจ้าก้อนเค้กมันเหมือนกำลังจะขยับและแล้วดวงตาของอีป้าก็โผล่ออกมาจากก้อนเค้กคริสไม่อยากตื่นตระหนกตอนนี้ไม่เช่นนั้นงานเข้าแน่เธอเลยใช้ส้อมปักลูกตาจนเลือดอาบคาดว่าจะจบแต่แล้วลาเมียก็ได้คลืบคลานมาคริสสัมผัสได้ว่ามันอยู่ใกล้ๆจากเสียงที่ได้ยินซึ่งมีเพียงเธอเท่านั้นที่รับฟังมันออกมันพยายามก่อกวนคริสบันประสาทคริสขณะนั้นจู่ๆเธอก็เกิดไออย่างหนักไอแบบทุรนทุรายอย่างกับคนป่วยและสิ่งที่ออกมาจากลำคอของเธอนั่นก็คือเจ้าแมลงวันภาพที่เห็นเอาซะอาหารไม่น่ากินเลยและคริสก็กระวนกระวายเนื่องจากเสียงดังมันร้องไม่หยุดและอาละวาดบอกว่าพอได้แล้วครอบครัวคาเรนตกใจไม่รู้ว่าคริสเป็นอะไรแต่คริสก็ขอตัวกลับบ้านก่อนเพื่อไปสะสางกับสิ่งที่เธอเจอไปปรึกษาร็อบว่าการบูชายัญไม่ได้ผลร็อบเองก็อธิบายว่าสิ่งที่คุณเจอมันร้ายกาจมากและมีแค่วิธีสุดท้ายที่จะช่วยเหลือคือตามหาหมอผีมาจัดการเรื่องนี้ซึ่งมันต้องใช้ค่าใช้จ่ายหนึ่งล้านดอลลาร์เป็นเงินสดภายในพรุ่งนี้พรุ่งนี้เท่านั้นถ้าข้ามพ้นคืนพรุ่งนี้ไปคริสอาจจะโดนมันฆ่าวิญญาณนั่นทำให้คริสต้องตั้งหน้าตั้งตาหาเงินสิ่งแรกที่เธอนึกขึ้นได้นั่นก็คือหัวหน้าในการจะไปขอเบิกเงินล่วงหน้าในตำแหน่งรองผู้จัดการแต่แจ็คกลับตอบว่าคงให้ไม่ได้เนื่องจากตำแหน่งรองผู้จัดการตอนนี้สตูดูเหมือนว่าจะมีความหวังมากกว่าเพราะว่าสตูสามารถปิดจ็อบงานใหญ่ได้คริสได้ออกมาจากที่ทำงานรวบรวมของที่มีค่าเพื่อไปจำนำระหว่างนั้นอีป้าแกก็ปรากฏอีกครั้งครั้งนี้มันยัดมือใส่ปากเธอเอาสคริสกระวนกระวายแต่คริสรู้ดีว่ามันเป็นแค่ภาพหลอนเลยต่อสู้กับมันจนอีป้าแกแหลกเหลวเป็นขี้เถ้าคริสพยายามรวบรวมเงินนำของทุกอย่างไปขายแต่เงินก็ไม่มากพอณตอนนี้ไม่มีใครเคียงข้างได้ดีนอกจากไอ้ทีมถังเธอโศกเศร้าและยอมรับความตายที่กำลังจะมาแต่แล้วความหวังก็ได้มาหาในคราบแฟนหนุ่มที่ช่วยออกเงินให้เธอคาเลนก็ไม่รู้ว่าคริสประสบอยู่กับอะไรแต่ทุกอย่างที่คุณสบายใจผมทำให้เสมอและคาเลนนี่แหละที่เป็นคนพาคริสไปส่งณคฤหาสน์ซาดีนาซึ่งที่นี่จะเป็นสถานที่ขับไล่วิญญาณชั่วร้ายให้กับคริสเองร็อบได้แนะนำคริสให้รู้จักกับซาดีนาหมอผีที่มีอาคมแรงกล้าและเคยสัมผัสตัวลาเมียมาแล้วซาดีนาเองก็รอคอยมาเนิ่นนานที่จะได้ล้างแค้นกับเจ้าลาเมียปีศาจอเวจีซาบีนาได้อธิบายพิธีกรรมนี้ว่าจะทำอย่างไรขั้นแรกเธอจะอัญเชิญร่างลาเมียเข้ามาสู่ร่างของตนเองเพื่อกักขังมันเอาไว้ในกายหยาบและห้ามใครแตะต้องเธอเพราะว่าการสัมผัสจะสามารถทำให้ลาเมียเคลื่อนย้ายไปที่ร่างอื่นได้เว้นแต่คริสเพราะคริสคือเป้าหมายของมันเมื่อมันสิงสู่ซาบีนา คริสต้องคว้ามือซาบีน่าไปแตะกับเจ้าแกะและเมื่อวิญญาณลาเมียเข้าสู่ร่างเจ้าแกะตัวนี้บีลาสลูกศิษย์ของซาบีน่าจะเป็นคนปัดเป่าเจ้าลาเมียพร้อมกับชีวิตเจ้าแกะโดยใช้ดาบฟ้าฟื้นอันศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้เมื่อเข้าใจวิธีการกันแล้วก็อย่าได้คอยท่าเวลามีน้อยทั้งสี่คนได้จับมือกันและท่องคาถารวบรวมจิตเพื่ออัญเชิญวิญญาณลาเมียเข้ามาแต่แล้วด้วยคาถานั้นกลับเรียกพวกสัมภเวสีผีเร่ร่อนเข้ามาใกล้ซึ่งซาบีน่าก็รับบทบาทในการขับไล่พวกมันเองผีกระจอกทำอะไรซาบีน่าไม่ได้หรอกหลังจากที่สัมภเวสีทั้งหลายหลบหนีจากอาคมที่แรงกล้าของซาบีน่าก็ถึงคราที่ตัวจริงอย่างลาเมียต้องปรากฏกายมันมาในเงามืดเป็นเพียงแค่เงาคืบคลานมาอย่างช้าๆพร้อมกับสายลมที่ปิดปิวและแล้วมันก็พุ่งทะยานเข้าสู่ร่างซาบีน่าตามบทสวดทันใดนั้นซาบีน่าก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแววตาเป็นแววตาที่ดำมืดปีศาจลาเมียได้ประทับองค์เป็นที่เรียบร้อยซึ่งมันมีเป้าหมายเดียวคือฆ่าวิญญาณคริสเข้าสู่ขุมนรกรอมพยายามพูดเกลี้ยกล่อมกับลาเมียเพื่อเปิดโอกาสให้คริสนั้นทำตามแผนรอมได้พูดจาเจรจาและยั่วยุจนลาเมียไม่ทันระวังตัวคริสเลยคว้ามือซาบีน่าไปแตะที่เจ้าแกะทันใดนั้นวิญญาณของลาเมียก็ถูกเคลื่อนย้ายไปสู่ร่างเจ้าแกะบิลัสไม่รอช้ารีบนำดาบฟ้าฟื้นมาเพื่อจัดการมันแต่แล้วเจ้าแกะกลับหลบหลีกและกัดใส่มือบิลัสทำให้ลาเมียเข้าสิงสู่ร่างบิลัสและมันโกรธแค้นยิ่งกว่าไอ้พวกมนุษย์ต่ำช้ากล้าดียังไงใช้กลอุบายนี้มาหลอกหลอนข้าลาเมียได้สำแดงฤทธิเดชอาละวาดอย่างหนักเพียงแค่สิ่งที่มันคิดก็สามารถสั่งการได้ทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นสายลมเปลวเพลิงและข้าวของมากมายที่ลอยละเลี้ยวใส่พวกเขาซึ่งรอบก็พยายามต่อสู้แต่รอบรู้ดีว่าอาคมของเขาไม่แข็งกล้าซาบีน่าตอนนี้ก็ขาดสติเนื่องจากโดนลาเมียสิงสู่แต่แล้วรอบก็ปลุกเธอให้ตื่นขึ้นมาทันทีที่ซาบีน่าตื่นขึ้นเธอก็รู้บทบาทของตนพยายามรวบรวมคาถาอาคมที่แข็งกล้าท่องบทสวดที่มีอำนาจมากที่สุดปัดเป่าวิญญาณร้ายออกจากร่างบิลาสซึ่งเธอก็ทำได้สำเร็จแต่ความสำเร็จนั้นก็แลกมาด้วยแรงกายแรงใจที่มหาศาลซาบีน่าถึงกับหน้ามืดเนื่องจากใช้อาคมมากเกินไปรอบเลยโทรแจ้งพยาบาลเพื่อนำตัวซาบีน่าไปรักษาแต่แล้วก็สายไปซาบีน่าได้สิ้นลมหายใจณตรงนั้นที่เหลือก็แค่คริสที่เฝ้ารอเวลาเพราะอีกไม่นานเจ้าลาเมียต้องมาฆ่าชีวิตเธอเป็นแน่แท้รอบบอกว่ามีอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยเหลือซึ่งมันง่ายมากนั่นก็คือการส่งต่อวัตถุต้องสาปนี้ให้กับใครคนหนึ่งโดยการพูดบอกกล่าวอย่างเป็นทางการและส่งมอบให้ถึงตัวมันเป็นวิธีที่ง่ายก็จริงแต่รอบไม่อยากให้เธอใช้วิธีนี้เลยเพราะคนที่ได้รับวัตถุต้องสาปจะต้องเผชิญกับสิ่งที่เลวร้ายมากที่สุดรอบได้เก็บกระดุมนั้นเอาไว้ในซองจดหมายและให้คริสตัดสินใจว่าจะส่งมอบให้ใครระหว่างทางกลับบ้านอีป้าเวนก็มาหลอกหลอนอีกครั้งทำให้คาเลนรีบเหยียบเบรกจนข้าวของในรถลอยละลิ้วโชคดีที่ไม่ชนใครแต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือซองใส่กระดุมอยู่ไหน ในรถมีซองเอกสารมากมายแต่โชคดีที่หามันเจอหลังจากที่มาถึงบ้านคริสก็นอนไม่หลับเลยออกไปที่ร้านจ้องมองผู้คนและคิดในใจว่าจะส่งมอบสิ่งนี้ให้ใครดีเห็นลุงแก่ๆที่ต้องใช้เครื่องลมหายใจลุงแกคงอยู่ได้อีกไม่นานจะส่งมอบดีไหมแต่สุดท้ายเธอก็ไม่กล้าเพราะลุงแกช่างน่าเอ็นดูเธอเลยขอใช้โทรศัพท์ที่ร้านโทรไปหาสตูบอกว่าฉันจับได้นะว่านายแอบเอางานฉันไปทำตอนที่ฉันไม่อยู่และเคลมว่างานนั้นเป็นงานนายนายต้องรีบมาหาฉันไม่งั้นฉันจะฟ้องแจ็คและนายมีสิทธิ์โดนไล่ออกสตูก็มาขอร้องอ้อนวอนว่าอย่าเลยอย่าฟ้องแจ็คเลยนะฉันไม่อยากถูกไล่ออกฉันไม่ยอมเป็นรองผู้จัดการก็ได้ขอร้องล่ะอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเลยทุกอย่างมันกำลังเข้าแผนของคริสตอนนี้สตูยอมทำทุกอย่างที่คริสบอกกล่าวแต่ท้ายที่สุดกลับเป็นคริสเองที่ไม่กล้าทำเช่นนั้นเลยสั่งให้สตูกลับบ้านไปเพราะตอนนี้เธอคิดออกว่าจะมอบให้ใครเลยถามกับร็อบเพื่อความแน่ใจว่าเธอสามารถส่งต่อสิ่งนี้กับคนตายได้ไหมร็อบก็ตอบว่ายอมได้เพราะคนตายไม่ได้ไปไหนแค่แปรเปลี่ยนสภาพเป็นวิญญาณเท่านั้นแต่ต้องเป็นการส่งมอบที่เป็นเรื่องเป็นราวให้ฟ้าดินเป็นพยานซึ่งก็ไม่ต้องเดาว่าเธอจะมอบให้ใครเธอได้ไปหาอีป้าแก่ในสุสานลงทุนขุดหลุมถึงแม้ร่างกายจะเปียกปอนและแล้วก็ได้เจอกับอีป้าแก่ที่เธอรังเกียจมากที่สุดเลยให้ฟ้าเป็นพยานในการส่งมอบวัตถุต้องสาปนี้ในขณะนั้นฟ้าฝนได้เปียกปอนในหลุมก็มีแต่น้ำนองจะยัดของใส่มือป้าแก่มือก็หงิกจนไม่สามารถถือของต้องสาปได้คริสเลยใช้เสียมจามไปที่ปากของป้างับศพอีป้าให้อ้าออกและยัดใส่คอมันจบสิ้นภารกิจอย่างสะใจแต่ณขณะนั้นน้ำในหลุมเริ่มเพิ่มระดับการจะปีนป่ายขึ้นมามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนื่องจากพื้นที่เปียกมันยากต่อการปีนคริสกำลังจะจมน้ำพร้อมกับศพเธอพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาแต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลศพอีป้าเวนก็ล่องลอยมาตามน้ำทันใดนั้นป้ายหน้าหลุมก็ตกลงมาใส่หัวเธออย่างจังทำให้คริสจมน้ำไปแต่ท้ายที่สุดคริสก็สามารถรอดขึ้นมาได้และชีวิตที่แสนสุขสบายของเธอก็ได้กลับมามีแฟนที่รักมีงานที่สมบูรณ์แถมวันนี้ยังได้ไปเที่ยวกับแฟนอีกเลยหาเสื้อโค้ทใหม่ละกันและทิ้งเสื้อโค้ทเก่าไปซะเพราะมันไม่น่าจดจำแต่คาเรนกลับถามว่าคุณจะโยนทิ้งทำไมในเมื่อกระดุมมันยังอยู่ที่ผมคริสถึงกับอ้าปากค้างเปิดอ่านดูข้างในตายตายจดหมายผิดซองถึงแม้จดหมายนี้จะอยู่ในมือคาเรนแต่เธอก็ไม่ได้รับมอบอย่างเป็นทางการสุดท้ายอาถรรพ์ยังคงอยู่กับตัวเธอคริสไม่รู้จะทำยังไงได้ได้เดินถอยหลังเพราะไม่ทันระวังจนทำให้เธอตกลงไปบนรางรถไฟซึ่งรถไฟกำลังจะเทียบท่าสถานีคนอื่นเห็นภาพดังนั้นแต่สิ่งที่คริสเห็นคือนรกได้เปิดออกไฟอเวจีผวยพุ่งขึ้นมาบนโลกมนุษย์และก็มีมือมากมายดึงกระชากเธอลงไปอย่างใต้พิภพซึ่งคาเลนก็ได้จ้องมองแฟนสาวจากไปด้วยน้ำตาที่ร่ำไห้ออกมาและแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ หกจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย